อ้าวถึงไหนแล้วครับ ถึงเซเว่นยัง ถึงแล้ว ระยะทาง ในเรื่องระยะทางใช่ไหม การกระจัด ระยะทางหายังไง ระยะทางหายังไงระยะทาง หาใน Google ระยะทางคือความยาวตามเส้นของการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ มีหน่วยเป็นเมตร หรือกิโลเมตร มีตัวย่อเป็น S รู้จัก S ไหมครับ การกระจัด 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 คืออะไร
ตำแหน่งของวัตถุ เส้นทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย
เริ่มต้น ถึงสุดท้าย แล้ว สั้นที่สุดใช่ไหม สั้นที่สุด ระยะทางคืออะไรคือ ระยะทาง คือความยาวตามเส้นของการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ สมมติ เราเดินไปเซเว่นเนี่ย450 เมตร450 เมตร ข้อนี้ก็เป็นระยะทาง นะครับและเดินกลับมาโรงเรียน อีก450 เมตร ทางเดิม ข้อนี้เป็นระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด ข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับ900คือเอาระยะทางเดินทางทั้งหมดมาบวกกันก็เป็น900 เมตร ส่วน ค่าของ การกระจัดหายังไง การกระจัดหายังไงครับนักเรียน อ้าวการกระจัดหายังไง การกระจัดคืออะไร จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายสั้นที่สุด เมื่อกี้เราเดินไปเซเว่น410 เมตรแล้วกลับมา ที่เดิมคืนการกระจัดมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
100 เมตร
100 เมตร100 เมตร เราอยู่โรงเรียนเดินไปเซเว่น แล้วก็กลับมาคืนที่จุดเดิม การกระจัดเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้ากลับมาจุดเดิมการกระจัดเป็นเท่าไหร่ การกระจัดเป็นเท่าไหร่ การกระจัดก็ไม่มีการเคลื่อนที่ก็เป็นศูนย์นะครับ ใช่2/3อ่ะ2/3มาไง ใช่วุ่นวายเลยทีเดียวเชียว เมื่อจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน การกระจัดของเราจะเป็นศูนย์นะครับ ไม่ต้องว่านะฮะ เมื่อจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน การกระจัดของเราจะเป็นศูนย์ เดินไปเซเว่น เดินไปเซเว่นก่อนมา ใช่อยากไปเซเว่น เดินไปเซเว่น เป็นระยะทาง450โอ้ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าขอโทษ เอาฝั่งนี้ เอาดูที่เส้นนี้นะครับ นักเรียนดูเส้นนี้เนาะ เราเดินไปบิ๊กซี บิ๊กซีผ่าน จุด B ไปจุด C มาจุด B และจุด C ในเส้นสีเหลืองแดงเนี่ยนะครับมีระยะทางทั้งหมด6 6อะไร 6อะไร600 เมตร เราเดินมาเนี่ย ผ่านจุด B และจุด C ระยะทางทั้งหมดเนี่ยที่มันขยับยืนเนี่ย มันเท่ากับ600 เมตร อันนี้คือ ระยะทาง คือการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ ส่วน การกระจัดคืออะไร เราบอกไปแล้วว่าเป็นจุดเริ่มต้น ถึงจุดสุดท้าย ระยะทางที่สั้นที่สุด สั้นที่สุดต้องเป็นเส้นอะไร ระยะทางที่สั้นที่สุดต้องเป็นเส้นอะไร เส้นตรงไหม เส้นตรง ป๊าบ ก็สมมติทางนี้มันเดินไม่ได้ไง มันเป็นถนนขาดอะไรเงี้ย มันต้องเดินอ้อม ระยะทางฝั่งนี้ก็จะเป็น5 จุด
300 เมตร
ไม่ใช่แล้ว530 เมตรนี่นะครับนี่คือการกระจัด อันนี้คือการยกตัวอย่างที่แบบง่ายๆแต่จะ มีโจทย์ให้อยู่นะครับ เอาสมุดขึ้นมาทุกคนยัง เอามาแล้ว อัตราเร็วคืออะไรจดต่อไป
เป็นปริมาณ
เรื่องที่แล้วเรียนเรื่อง ตำแหน่ง ระยะทางการกระจัด เวลาสเกลา เวกเตอร์ เรื่องที่เราเรียนทั้งหมดนี้นะครับเราได้ความหมายมันไปแล้ว เรื่องนี้ก็จะมีอัตราเร็วอัตราเร็วหรือ speed นะครับเป็นปริมาณสเกลา อัตราเร็วของวัตถุหาได้ จากอัตราส่วนระหว่างระยะทางนะครับ หาได้จากระยะทางของการเคลื่อนที่กับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ อัตราเร็วจำไว้นะครับ จะหาได้จากระยะทางที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ และกับเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ระยะทางภาษาอังกฤษ มีตัวย่อว่าอะไรจ๊ะ speed ใช่ไหมครับ เวลานะครับมีตัวย่อว่า
เวลา
time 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 ก็คือ t โอเค อัตราเร็ว อัตราเร็วมีตัวย่อตามภาษาอังกฤษคืออะไร v รู้จัก v ไหมครับ V เขียนเสร็จยังครับ ลีลาไปไหนกันนะครับ ถ้า ปล่อยไปลิ้นบอกเพื่อนเขียนด้วย
เขียนด้วยเขียนด้วยแล้วอะไร
ถ้าเพื่อนเขียนจะปล่อยตรงเวลา ก็ดูเพื่อนไม่เขียนเองเรียนเพื่อนก็ไม่เขียน นั่นชื่ออะไร สาว นั่นชื่ออะไร นั่นอะไรสาว ฮะ กี กีใครจะเขียนกี คุณกี่ครับ อันนี้เสร็จยัง อ้าวนี่นะครับคือสูตรของอัตราเร็ว จดไปเลยจดมาไป เห็นไหมครับอัตราเร็ว มี V เป็นตัวย่อให้เวลา2 นาที ครั้ง ที่ขีดเส้นใต้ครับว่าระยะทาง นี่คือระยะทางทั้งหมด สมมติ หักศอกหักเลี้ยวอะไรนี่เอามาคิดทั้งหมดนะครับ มันคือระยะทาง ระยะทางคือ S เวลาที่ใช้ทั้งหมดคือ T นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ สูตรมีเพียงเท่านี้ กี่ มาดูนะครับ เขียนไปให้เสร็จนะครับ ฝากถึงชานันนะครับ
ไม่ต้องฝาก
ไม่ต้องฝากใช่ไหม อย่าว่าเพื่อน
ไม่
ก่อน เพราะว่าคุณก่อนไม่ยอม โอ้ไม่ว่าคุณก่อนไม่ผิดดิ
2 นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว 1 นาที 30 วินาที อีก เขียนอีก แล้วเขียนครูจะชื่นชม แล้วขนมมาฝากคนละชิ้น
อะไรขนมอะไร ขนมโมจิจ้า ดูขนมโมจิจ้า
ฮะ โมจิจ้า คนละชิ้น
ไม่รู้อะ
เนี่ย ครูอะไรที่ครูบอกว่าอะไร ให้เขียน ให้เขียน ครูว่าที่
อะ
วีรพลบอกว่ามันจะเขียนช้า วีรพลบอกเสร็จแล้วนะ นี่อยากตึกเอา